สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับเนี่ยจะมารีวิวนะครับเทรลเลอร์บรรทุกมันบรรทุกอ้อยนะครับคันนี้กะเป็นเทรลเลอร์นะครับอ่ารุ่นบรรทุกนะครับหกถึงแปดตัน มาในขนาดคันซีนะครับเหล็กน้ำหนาซีนะครับทับรางอ่าเหล็กน้ำหนาสามนะครับเสริมดามความแข็งแรงนะครับนี่ เสริมดามให้พร้อมเลยนะครับ มาในขนาดนะครับ กว้างอยู่อ่าสองเมตรยาวสี่เมตร สูงเมตรสิบห้านะครับ ตัวนี้กะเปิดขางได้สามด้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบื้องรอบคันก่อนนะครับ คันนี้ก็เปิดขางได้สามด้านนะครับล้าวบนสามารถถอดได้นะครับ แต่ก็จะแถมเป็นระบบไฟท้ายและก็บังฝุ่นให้พร้อมนะครับนี่ นี่นะครับ คันนี้กะมีเจ้าของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกะ อ่า เอฟ ซี ให้อ่าเขียนคำว่าร้านเลตต้าให้นะครับร้านเลตต้านะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มเป็นอ่าเพิ่มพูนทวีนะครับ กับเขียวเหนียวซับนะครับทางร้านก็จัดให้เลยนะครับคันนี้กลายเป็นสีค่อนข้างแจ่มเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะอ่าพาเปิดขังให้เบื้องก้อนนะครับเปิดขัง เปิดขังได้เปิดขังกะฝาท้ายจะว่าติดพื้นนะครับ นี่เปิดขังอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เหล็กอ่าเหล็กแผ่นพื้นนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กอ่าลายตีนไก่ให้นะครับ หรือว่า เอฟ ซี อยากได้เป็นแผ่นเรียบกะ สั่งเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับเหล็กทุกชิ้นนะครับ ผมใช้เป็นเหล็กหนานะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่กำลังมองหาเทรลเลอร์ไว้ใช้งานนะครับคันนี้กะ ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ทางร้านกะมีบริการทั้งเงินสดและกะเงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ แล้วกะเพื่อ เอฟ ซี อยากเบิ่งสินค้าจริงที่ร้านนะครับร้านไซบงโรดนะครับกะตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปด ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ